บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่สังคม
ปลูกอ้อยให้ช้าง
ปลูกกล้วยให้ช้าง
ปลูกหญ้าเนเปียให้ช้างครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสุรินทร์วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด พร้อมด้วยเหล่าบรรดาพนักงานจิตอาสา ในกลุ่มไทยเบฟเวอเรจร่วมทำกิจกรรมปลูกพืชอาหารให้ช้าง ณ โครงการคชอาณาจักรอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
วันนี้ไทยเบฟมาปลูกอ้อย ปลูกกล้วย ปลูก หญ้าเนเปียเลี้ยงช้างเนี่ยครับก็นอกจากจะทำให้ช้างนี่มีอาหารกินอย่างพอเพียงแล้วเนี่ย ก็ยัง สามารถดึงช้างกลับมาสู่ถิ่นได้ด้วยนะครับ
การที่เราได้มาทำตรงนี้เหมือนกับเป็นการช่วยช้างที่อยู่ในกรุงเทพค่ะให้เขาได้คืนถิ่นนอกจากช้างแล้วก็เหมือน ช่วยชุมชนนะคะที่ให้เขามีอาชีพเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในท้องที่อะค่ะ
ช้างนับเป็นสัตว์ที่มีประวัติศาสตร์ดำรงอยู่คู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตกาลซึ่งชาวไทยเชื่อว่า ช้างเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ และให้วันที่ 13 มีนาคมของทุกปี เป็นวันช้างไทยเพื่อเป็นการได้ตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทย
เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้เลยว่าการเลี้ยงช้างอย่างเป็นระบบมันเป็นอย่างไร วันนี้ได้มาทำกิจกรรมที่นี่ครับก็รู้แล้วว่าโอเค กว่าที่ช้างหนึ่งเชือกนะครับผมจะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยผู้คนที่เขาดูแลเนี่ยเขาจะวางแผนเขาอย่างไร
ต้องขอขอบพระคุณบริษัทไทยเบเวอเรจที่นำจิตอาสาเข้ามานะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากมายสำหรับช้างเรา ซึ่งก็ถ้ามาช่วยกันปลูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้มีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงครับ
ไทยเบฟร่วมอนุรักษ์ช้างไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน